สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังค่ะพบกันนะคะในรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับดิฉันชลรัศมีงาทวีสุขค่ะคุณผู้ชมคะจากคำสั่งคสชนะคะฉบับที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลงวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าด้วยการยกเว้นการใช้บังคับกฎหมายว่าด้วยการผังเมืองและกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษและก็ตามมาด้วยฉบับที่สี่ที่ว่าด้วยการยกเว้นการใช้บังคับกฎหมายให้ใช้บังคับผังเมืองรวมสำหรับการประกอบกิจการบางประเภทค่ะเมื่อมีคำสั่งนี้ออกมานะคะก็มีบางส่วนค่ะที่อาจจะยังมีความไม่เข้าใจในเนื้อหาสาระที่สำคัญนะคะและเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจในภาพรวมค่ะถึงที่มาที่ไปของกฎหมายฉบับนี้รวมถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเรานะคะวันนี้แขกรับเชิญสี่ท่านให้เกียรติมาพูดคุยกับเราค่ะดิฉันขออนุญาตที่จะได้แนะนำนะคะท่านแรกค่ะดรทวารัตน์สูตบุตรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานและท่านก็เป็นโฆษกกระทรวงพลังงานด้วยนะคะท่านที่สองค่ะท่านดรพสุโลหารชุนอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมและท่านเป็นรองโฆษกกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะท่านที่สามค่ะท่านมณฑลสุดประเสริฐท่านอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองและสุดท้ายนะคะท่านพจนีอรรถโรจน์พินโยรองเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติค่ะต้องขอกล่าวสวัสดีทั้งสี่ท่านนะคะค่ะเริ่มต้นเลยนะคะกฎหมายฉบับนี้ชื่อบอกอยู่แล้วเกี่ยวข้องกับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนะคะตรงนี้เรียนถามท่านรองพจนีค่ะว่าวันนี้พื้นที่ที่เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนั้นครอบคลุมที่ไหนอย่างไรบ้างคะ
ค่ะพื้นที่ที่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยสิบจังหวัดสิบสองพื้นที่ค่ะที่แรกก็คือที่จังหวัดตาก นะคะจังหวัดที่สองคือมุกดาหารสระแก้วตราดสงขลาหนองคายนราธิวาสเชียงรายนครพนมแล้วก็กาญจนบุรีประกาศไปแล้วก็ประมาณหนึ่งล้านกว่าไร่นะคะ
อืม
อันนี้ วัตถุประสงค์ของรัฐบาลที่ประกาศพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยนะคะก็เพื่อที่จะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ที่จะเป็นแหล่งสร้างรายได้
ค่ะ อืม
แหล่งการจ้างงานแล้วก็จะใช้ประโยชน์จากการที่ประเทศไทยเข้าสู่เข้าสู่ เอ อี ซี นะคะโดยเวลาเราประกาศพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยเราประกาศเป็นบางอำเภอที่ติดกับชายแดนเท่านั้น
คือไม่ใช่ทั้งจังหวัดค่ะ
ใช่ค่ะไม่ไม่ใช่ทั้งจังหวัดแล้วก็เวลาการที่จะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยนะคะจะต้องมีการจัดโซนนิ่งของ
อืม
พื้นการใช้ประโยชน์ที่ดินว่าที่ดินบริเวณใดควรจะเป็นพื้นที่อยู่อาศัยบริเวณใดควรจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมบริเวณใดควรจะเป็นเอ่อจะเป็นบ้านจะจะเป็นร้านค้านะคะดังนั้นดังนั้นผังเมือง
ค่ะ
ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราใช้ผังเมืองรวมจังหวัดนะคะซึ่งก็จะไม่ตอบสนองต่อวัตถุประสงค์หรือว่าแนวทางการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษจึงจะต้องมีการทำผังเมืองเอ่อเฉพาะสำหรับการสำหรับเขตเศรษฐกิจพิเศษใหม่
ค่ะ อ่า ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้แน่นอนว่าการจะทำผังเมืองเนี่ยนะคะต้องใช้เวลา
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะทำได้อย่างรวดเร็วในปีนี้ปีเดียวให้เสร็จนะคะก็เลยนำมาสู่ในส่วนของการที่จะออกคำสั่งตรงนี้ที่จะยกเว้นยังไงด้วยคะท่านอธิบดีคะ
ครับคือถ้าฟังชื่อคำสั่งนะครับ
ค่ะ
บอกว่าเป็นการยกเว้นการใช้บังคับ กฎหมายผังเมืองรวมกับกฎหมายควบคุมอาคารในเขตเศรษฐกิจพิเศษคือคนฟังก็ตกใจจริงๆแล้วสาระคือว่าในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยมันจะต้องมีผังเมืองรวม ในทั้งหมดในพื้นที่แต่ว่าการที่จะออกเป็นกฎกระทรวงผังเมืองรวมเนี่ยมันใช้เวลาเพราะว่าเป็นขั้นตอนตามกฎหมายนะครับเราออกกระทรวงผังเมืองรวมเร็วที่สุดเนี่ยใช้เวลาปีครึ่ง
ค่ะ อืม
เพราะนั้นในช่วงที่เป็นช่วงเร่งด่วนที่รัฐบาลจะเร่งรัดให้มีการพัฒนาเนี่ยก็ต้องมีผังเมืองรวมชั่วคราว
อ่าค่ะ
ซึ่งเราใช้พรบควบคุมอาคารมาเป็นเครื่องมือโดยออกประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับตามพรบควบคุมอาคาร ซึ่งประกาศกระทรวงมหาดไทยอันนี้ก็คือผังเมืองรวมชั่วคราว เอามาบังคับไว้ก่อนแทนกฎกระทรวงผังเมืองรวมจังหวัดซึ่ง
ค่ะ
รายละเอียดที่ท่านรองพจนีพูดว่ามันไม่ ตอบสนองต่อการพัฒนาแต่ว่าตัวผังเมืองรวมชั่วคราวที่เราทำเนี่ยนะครับขณะนี้เราประกาศแล้วที่สระแก้วนะครับจังหวัดแรกนะครับ
อ่า
ที่ตากที่แม่สอดได้กำลังตามมาตรงนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นจากความต้องการของพี่น้องประชาชน
ค่ะ อืม
เราก็ไปประชุมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ว่าเราจะกำหนด การใช้ประโยชน์ที่ดินโซนนี้เป็นโซนนิคมอุตสาหกรรมโซนนี้เป็นโซนพาณิชยกรรม
อืม
ที่อยู่อาศัยสถานที่ราชการเหมือนกับผังเมืองรวมทั่วไปแต่เราใช้ประกาศกระทรวงมหาดไทยแทนกฎกระทรวงผังเมืองรวม
ค่ะ
กฎกระทรวงผังเมืองรวมเราก็ดำเนินการอยู่แต่ว่ากระบวนการเนี่ยมันมีสิบแปดขั้นตอนบางจังหวัดก็อยู่ขั้นตอนที่สามที่สี่ที่ห้า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นกว่าจะถึงสิบแปดเนี่ยมันใช้เวลาเป็นปี
ค่ะ
เราก็เอาประกาศกระทรวงมหาดไทยตรงเนี้ย ทดแทนไปก่อนในเบื้องต้นนะครับผมคิดว่า
อืม ค่ะ
ถ้าอ่าน wording ตามประกาศเนี่ย ประชาชนอาจจะสับสนว่ามันเป็น wording ทางกฎหมายแต่สาระสำคัญคือว่าเรามีผังเมืองรวมชั่วคราว
ค่ะ
แทนผังเมืองรวมจังหวัดเดิม แล้วก็เมื่อวางผังเมืองรวมเมืองเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้วเสร็จก็เอาผังเมืองรวมนั้นมาประกาศใช้แทนครับ
ค่ะ เปลี่ยนการใช้อำนาจของกฎหมายว่าใช้จากตัวไหนมาเป็นตัวไหนแต่ในแง่ของความเข้มข้นหรือการที่จะต้องเกิดความรัดกุมล่ะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เช่นเดียวกับผังเมืองรวมทั่วไปครับเรากำหนด การใช้เช่นเช่นยกตัวอย่างเช่นย่านพาณิชยกรรมเนี่ยเราก็บอกว่าพื้นที่
ค่ะ
หมายเลขนี้กำหนดว่าเป็นพื้นที่ย่านพาณิชยกรรมให้ก่อสร้างอาคารพาณิชย์ตึกสูงได้ไม่เกินกี่กี่เมตรนะครับ แต่เราก็มีข้อห้ามว่าห้ามมีโรงงานอุตสาหกรรมในโซนนี้เพราะว่ามันไม่ควรมาอยู่โซนนี้เรากำหนดโซนอุตสาหกรรมไปแล้วก็ไปอยู่อุตสาหกรรมหรือโซนที่พักอาศัยเราก็บอกว่าไม่ควรที่จะมีอาคารพาณิชย์มากนักจะเป็นอาคารก็เป็น
อืม
สำหรับเซิร์ฟสำหรับให้กับประชาชนที่อยู่ในย่านย่านพักอาศัยมีร้านค้าเล็กๆน้อยๆเป็นต้นนะครับก็ก็เหมือนกับผังเมืองรวมทั่วไปแต่ว่า
ค่ะ
เรา ออกกฎกระทรวงผังเมืองรวมเนี่ยไม่ทันก็มีผังเมืองรวมชั่วคราวใช้แทนไปก่อน
แต่เมื่อเราสามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จแล้วก็กลับไปใช้ผังเมืองรวมโดยปกติเพียงแต่ในช่วงนี้ก็จะมีมีในส่วนพื้นที่ที่ใช้เป็นชั่วคราว
ใช่ครับ ปกติครับ ประกาศกระทรวงมหาดไทยมีอายุเพียงหนึ่งปีครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
พอพ้นหนึ่งปีเราก็มีกระทรวงใหม่มาแทนก็ก็เป็นกฎกระทรวงผังเมืองรวมโดยทั่วไปครับ
ค่ะวันนี้ประชาชนเองอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ดีๆจะมาตั้งข้างบ้านเราได้หรือเปล่าจะมีอะไรมาเป็นกฎหมายบังคับหรือว่าดูแลหรือเปล่าต้องเรียนถามท่านอธิบดีค่ะ ค่ะ
ในในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษที่ประกาศมาเนี่ย อนุญาตให้ตั้งโรงงานบางประเภทเท่านั้นเองนะครับบางประเภทเท่านั้นเองซึ่งเป็นอุตสาหกรรมเบานะครับแล้วก็จะมีอนุญาตให้เรื่องของตั้งนิคมอุตสาหกรรมหรือเขตประกอบการอุตสาหกรรมซึ่งทั้งนิคมอุตสาหกรรมและเขตประกอบการอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีระเบียบข้อบังคับหรือเงื่อนไขต่างๆเนี่ยแน่นหนาพอสมควรแล้วถึงอุตสาหกรรมเบาที่สามารถตั้งได้เนี่ยก็ยังมีกฎกระทรวงหรือประกาศกระทรวงที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเบาต่างๆเนี่ยมีอีกหลายข้อทีเดียวนะครับที่เราจะกลั่นกรองก่อนที่จะอนุญาตให้โรงงานเข้าไปตั้งได้และถ้าโรงงานเข้าไปตั้งได้แล้วเนี่ยก็ยังมีการมาตรการในการกำกับดูแลอย่างเข้มข้นอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ประชาชนทั่วไปได้มีความสบายใจว่าถ้าโรงงานเนี่ยตั้งในเขตต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยหมายความว่าได้ถูกการกลั่นกรองมาอย่างครบถ้วนแล้วแล้วก็มีระบบการกำกับดูแลโดยกรมโรงงานอุตสาหกรรมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างครบถ้วนเช่นเดียวกันครับ
บางประเภท ค่ะ ค่ะซึ่งจริงๆแล้วในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยก็เป็นเขตที่เรามีความตั้งใจอยู่แล้วว่าอยากจะให้มีการพัฒนาซึ่งการพัฒนาการเติบโตก็จะต้องมีเรื่องของอุตสาหกรรมหรืออะไรต่างๆเพียงแต่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ในการยอมรับแล้วก็ประชาชนในพื้นที่เขามีสิทธิ์มีเสียงด้วยไหมคะ
จะมีขั้นตอนของการรับฟังความคิดเห็น
ค่ะ
ก่อนที่จะออกใบอนุญาตซึ่งตอนนี้เป็นขั้นตอนปกติทุกทุกเรื่องของอุตสาหกรรมอยู่แล้วครับ
ไม่ได้ยกเว้นเรื่องของการทำ อี ไอ เอ อะไรทุกอย่างนี่ยังอยู่ในมาตรฐานที่ต้องดำเนินการ
เรื่องของ อี ไอ เอ อี เอช ไอ เอ เนี่ยจะระบุเพียงอุตสาหกรรมบางประเภทแต่อุตสาหกรรมที่จะอนุญาตให้ตั้งในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษที่จะเป็นอุตสาหกรรมเบาซึ่งไม่ต้องมี
ค่ะ
อี เอชไอ
ค่ะ
เอ อี ไอ เอ นะครับแต่จะมีเงื่อนไขอื่นเช่นทำเลที่ตั้งนะครับห้ามตั้งโรงงานอุตสาหกรรมในเขตที่ติดกับโรงเรียนติดกับวัดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมดังนั้นในส่วนของผู้ประกอบการเองก็สามารถที่จะเดินหน้าช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับประเทศได้ในส่วนของชาวบ้านหรือประชาชนในพื้นที่ก็ยังคงมีความสบายใจว่าเขาก็ได้รับการดูแลและได้สิทธิของเขาอยู่ด้วยเหมือนกัน
ตอนช่วงรับฟังความคิดเห็นนะครับหรือว่าถ้าสามารถจะร้องเรียนได้นะครับถ้ามีเหตุเดือดร้อนรำคาญนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะที่มาถึงฉบับที่สี่ฉบับที่สี่เนี่ยจะมาเกี่ยวข้องกับการประกอบกิจการบางประเภทแล้วก็นำไปสู่เรื่องของเกี่ยวกับพลังงานประเด็นนี้ค่ะท่านท่านดอกเตอรทวารัตน์คะมีอะไรที่อยากจะให้ให้ประชาชนเกิดความเข้าใจ
ครับก็เบื้องต้นนะครับก็ การพัฒนาพลังงานในปัจจุบันนโยบายของรัฐบาลพยายามมุ่งเน้นเรื่องของการพัฒนาพลังงานทดแทนนะครับแล้วก็ยุทธศาสตร์สำคัญที่ทางกระทรวงพลังงานกำหนดไว้ก็คือการพัฒนาพลังงานทดแทนให้สอดคล้องกับศักยภาพนะครับศักยภาพแปลว่าตรงไหนมีมากก็ควรจะพัฒนาเรื่องนั้นเยอะหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าการศักยภาพพลังงานทดแทนเนี่ยในอดีตยังไม่เคยได้มีโอกาสนำมารวมกับการประมวลผลในการจัดทำผังเมืองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นบริเวณที่ลมพัดแรงนะครับอาจจะต้องมีกังหันลมนะครับแต่ว่าในอดีตเนี่ยเราอาจจะยังไม่ไม่ไม่ได้มีการศึกษาที่ทันท่วงทีในการที่จะกำหนดเขตในบางพื้นที่ที่อาจจะอนุญาตให้กังหันลมสามารถตั้งได้นะครับเป็นต้นนะครับประกอบกับปัจจุบันเทคโนโลยีพลังงานทดแทนเองก็มีการประยุกต์แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปเยอะนะครับเช่น
ค่ะ
พลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดบนหลังคาบ้านนะครับก็จะเห็นว่าทำให้ โรงงานพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยสามารถที่จะอยู่บนบ้านได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปศักยภาพที่พลังงานทดแทนที่มีอยู่ในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำให้เกิด ความสมดุลแล้วก็ผนวกกับศักยภาพเชิงเชิงพื้นที่แล้วก็ให้เหมาะสมกับเรื่องของการจัดรูปเมืองการจัดการจัดผังเมืองด้วยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของพลังงานทดแทนนี้จะต้องประกอบ กับตัวพลังงานหลักด้วยนะครับเพราะว่าพลังงานหลักเนี่ยจะเป็นแหล่งที่จะใช้ backup นะครับให้กับการพัฒนาพลังงานทดแทนในรูปแบบต่างๆนะครับปัจจุบันเนี่ยผมยืนยันได้อีกครั้งว่าเรายังไม่สามารถที่จะยืนอยู่ได้ด้วยพลังงานทดแทนเพียงอย่างเดียวนะครับยังต้องมีพลังงานกระแสหลักเข้ามาเป็นส่วนผสมและทำให้เกิดความสมดุลกันนะครับเพราะว่าพลังงานทดแทนในบางที มีมีมามาไปไปอย่างเงี้ยลมพัดแดดออก คลื่นลมสงบ
ค่ะ
ก็อาจจะมีผลต่อศักยภาพพลังงานทดแทนในบางประเภทนะครับ
ค่ะชาวบ้านเขามีความกังวลใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งโรงงานหรืออะไรด้วยไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเดิมเลยเนี่ยความเป็นโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับเป็นโรงงานประเภทหนึ่งซึ่งโรงงานประเภทหนึ่งเนี่ยในกฎข้อบังคับของทางผังเมืองนี่อาจจะตั้งไม่ได้ในบางพื้นที่ทั้งทั้งที่ในบางพื้นที่นั้นเนี่ยมีศักยภาพพลังงานอยู่นะครับผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องของขยะ
ค่ะ
นะครับขยะเนี่ยจริงๆแท้จริงวิธีจัดการที่น่าจะดีที่สุดก็คือการรีไซเคิลให้กลายไปเป็นพลังงานแท้จริงก็พูดง่ายๆก็คือโรงไฟฟ้าขยะควรจะตั้งอยู่กับบ่อขยะ
ค่ะ
นะครับแต่บ่อขยะในหลายพื้นที่เนี่ยเป็นโซนที่ไม่สามารถสร้างโรงงานได้นะครับเป็นต้นเพราะฉะนั้นมีความจำเป็นที่จะผนวกศักยภาพเชิงพื้นที่เหล่านี้ให้เหมาะสมกับการพัฒนาพื้นที่ในภาพรวมด้วยครับ
ค่ะดังนั้นวันนี้ถ้าพูดง่ายๆนะคะคำสั่งที่ออกมาตรงนี้เราต้องการที่จะขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจให้เกิดการเจริญเติบโตในด้านต่างๆขณะเดียวกันเรากำลังจะบอกพี่น้องประชาชนว่าในการพัฒนาไปนั้นจะต้องไม่กระทบกับวิถีชีวิตไม่กระทบต่อคุณภาพชีวิตตรงนี้เองแต่ละท่านก็บอกว่ามีกฎหมายที่จะรองรับแล้วก็จะดูแลอยู่แล้วอย่างนั้นด้วยไหมคะ
ผมผมขออนุญาตนะฮะในฐานะที่ผมดูเรื่องกฎหมายผังเมืองรวมที่เป็นเรื่องสาระที่เราบอกว่าเรายกเว้นการประกอบกิจการบางประเภทนะครับคือเรื่องโรงงานซึ่งขณะนี้พี่น้องประชาชนกังวลบอกว่าเอ๊ะผังเมืองไปยกเลิก
ค่ะ ค่ะ
การสร้างการสร้างโรงงานในในทุกผังเมืองรวมเลยซึ่งกรณีผมคิดว่าอาจจะเป็นประเด็นที่ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ หลักๆเนี่ยในประกาศฉบับที่สี่เนี่ย มีอยู่สองเรื่องหลักๆคือเรื่องพลังงานนะครับโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทน
อืม
กับเรื่องการแก้ไขปัญหาขยะซึ่งเป็นวาระแห่งชาติที่ เอ่อเรื่องขยะนี่ผมขออนุญาตเรียนสั้นๆว่า คนเราเนี่ยผลิตขยะวันละหนึ่งกิโลต่อวัน ประเทศไทยหกสิบห้าล้านคนเพราะนั้นมีขยะมากกว่า หกหมื่นห้าพัน ตันต่อวัน ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย มีการทิ้งโดยที่ไม่ได้ดูแลนะครับปัญหาเรี่ยราดของขยะปัญหาเรื่องเชื้อโรคเรื่องทัศนอุจจาระเนี่ย เต็มประเทศไทย นโยบายรัฐบาลคือให้แก้ไขปัญหาขยะนะโดยมองว่าน่าจะมีการจัดการขยะขยะที่เกิดขึ้น ในพื้นที่ใดพื้นที่นั้น
ค่ะ
ประชาชนในพื้นที่ต้องดูแลเอง
อืม
จะไปบอกว่าจากจังหวัดกจะไปบำบัดที่ ขอเนี่ยไม่ได้เพราะว่า เราเป็นผู้ผลิตขยะเพราะนั้นการกำจัดขยะเนี่ยในผังเมืองรวม
ค่ะ
เราไม่ได้กำหนดที่ทิ้งไว้ โดยทั่วไปเมื่อจะมีการก่อสร้างที่ทิ้งขยะก็จะมาขอแก้ผังเมืองเพื่อให้ให้สามารถก่อสร้างได้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนโยบายของรัฐพยายามที่จะให้ เทศบาลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกันเพราะว่าการที่จะผลิตพลังงานจากขยะเนี่ยจะต้องมีปริมาณขยะ
อืม
ในเชิงเอ่อ economy scale นะครับมากกว่าสองร้อยห้าสิบตันต่อวันเพราะนั้นก็ต้องรวมเทศบาลกอบตขเนี่ยรวมรวมให้ได้มากกว่าสองร้อยห้าสิบตันต่อวันแล้วจุดที่จะสร้างเนี่ยมันก็ควรไม่ห่างจากชุมชนเพราะว่าถ้าห่างมากก็ขนส่งไม่คุ้มเพราะนั้นตำแหน่งเนี่ยมันไม่สามารถที่จะระบุไว้ในผังเมืองได้เราก็มองว่าตรงนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
สิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์ในภาพบวกเพราะว่าขยะแต่เดิมขยะคือขยะแต่ปัจจุบันขยะเนี่ย
เป็นเงิน <laughs> ค่ะ
มีเป็นเงินครับเพราะว่าโรงงานอุตสาหกรรมรับซื้อขยะเพราะนั้นขยะที่เราเอามาเผาเนี่ยเป็นการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐกับเอกชน นะครับเอกชนมาสร้างโรงงาน ภาครัฐ supply จัดหาขยะไปให้ผลประโยชน์ที่ไฟฟ้าเอาไปขายแบ่งกันรัฐส่วนหนึ่งเอกชนส่วนหนึ่งของรัฐนี่ก็เอามาใช้สำหรับดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ผมว่ามันก็เกิดประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการจัดการขยะเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่ควรปฏิเสธนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
ส่วนเรื่องที่สองเรื่องของพลังงานทดแทนก็อย่างที่ท่าน ผู้แทนของกระทรวง พลังงานได้กรุณาอธิบายเนี่ยผมคิดว่า เราผังเมืองเนี่ยเรายกเว้นเฉพาะโรงงานที่อยู่ในแผนของกระทรวงพลังงาน
อืม
โรงงานประเภทอื่นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไปแตะเลยครับ
ค่ะ
ยังห้ามเหมือนเดิมเพราะนั้นไม่ต้องกังวลว่า
อืม
พี่น้องประชาชนกลัวบอกว่าจะมีโรงงานมาสร้างข้างๆบ้านไม่ได้ครับต้องอยู่ในแผนซึ่งแผนจะมีอยู่สี่แผนนะครับ
อืม
แผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศปี ห้าแปดถึงเจ็ดเก้า แผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกปี ห้าแปดถึงเจ็ดเก้า แผนบริหารจัดการน้ำมันเชื้อเพลิง ห้าแปดถึงเจ็ดเก้า และแผนบริการจัดการก๊าซธรรมชาติ ห้าแปดถึงเจ็ดเก้าเช่นกันนอกเหนือจากแผนนี้ไม่ได้ครับ
อืม ค่ะนะคะ
นะครับก็นี่เป็นเป็นจะยืนยันว่าเราไม่ได้มองว่าไปเอื้อให้กับเอกชนแต่ว่านี่มันเป็นความมั่นคงมั่นมั่นคงทางพลังงานของประเทศเนี่ย
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนไทยทุกคนต้องต้องรับ
ค่ะ
ทราบแล้วก็ต้องช่วยสนับสนุนด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะที่กลับมาถามท่านท่านรองพจนีค่ะว่าการที่เราทำแบบนี้เนี่ยนะคะมีผังเมืองชั่วคราวเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจไปได้มากน้อยขนาดไหนคะ
ค่ะ ค่ะก็คือนักลงทุนเขาจะเกิดความมั่นใจนะคะว่าเราได้มีการจัดเตรียมพื้นที่ให้เขาอยู่เป็นโซนที่ชัดเจนว่าอุตสาหกรรมจะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ชาวบ้านเองหรือว่าประชาชนพี่น้องประชาชนก็จะมั่นใจว่าอุตสาหกรรมก็จะไม่มาอยู่ในพื้นที่ที่จะเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยนะคะแต่สิ่งที่เหนืออื่นใดก็คือว่า
อืม ค่ะ
พื้นที่เนี่ยจะมีการจัดระบบนะคะเพื่อเป็นการรองรับผังเมือง เขตเศรษฐกิจพิเศษที่จะเสร็จในปีหน้านะคะช่วงนี้เราก็จะใช้ผังชั่วคราวไปก่อน
ค่ะ
ชั่วคราวครับ
นะคะซึ่งจะทำให้นักลงทุนเขามั่นใจแล้วเขาก็จะมาลงทุนนะคะการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ก็จะดีขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะท่านอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมมีอะไรอยากจะฝากบอกไปยังผู้ที่ประกอบอุตสาหกรรมด้วยไหมคะรวมถึงชาวบ้านด้วย
ครับ ผมผมอยากจะเรียนว่าคำสั่งคสช.ที่สี่อันนี้นะครับที่ ไม่ไม่ครอบคลุมถึงโรงงานอุตสาหกรรมสี่ประเภทด้วยกันคือประเภทลำดับที่แปดสิบแปดก็คือโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็แปดสิบเก้าเนี่ยก็คือโรงที่เกี่ยวกับก๊าซชีวภาพแล้วก็หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกอะไรที่มันเกี่ยวกับขยะหรือการบำบัดเนี่ยนะครับเป็นคำสั่งที่จะน่าจะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนนะครับแล้วก็รองรับกับนโยบายต่างๆที่ท่านอธิบดีมณฑลได้พูดมาแล้วนะครับแต่ความที่จะอาจจะกระทบกับประชาชนนั้นก็อยากจะสร้างความมั่นใจว่าขั้นตอนต่างๆในการอนุมัติในการอนุญาตต่างๆเกี่ยวกับอนุญาตที่เกี่ยวข้องกับการตั้งโรงงานเนี่ยเรากันทำกันอย่างเข้มข้นและรัดกุมนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่ถ้าโรงงานขนาดใหญ่หน่อยก็จำเป็นจะต้องมี อี เอช ไอ เอ ถ้าย่อมลงมาหน่อยก็อาจจะต้องมีเป็น อี ไอ เอ หรือถ้าเป็นอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะมี อี เอส เอ หรือมีกฎกระทรวงและประกาศกระทรวงต่างๆตามลำดับนะครับที่จะควบคุมดูแลให้โรงงานที่มีคุณภาพเท่านั้นจะตั้งได้ในพื้นที่ต่างๆนะครับและนอกจากนั้นยังมีระบบการกำกับดูแลที่เข้มข้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ประโยชน์ทั้งนักลงทุนมีความมั่นใจและประชาชน
อืม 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 อ่า
ก็ยังเรียกว่ายัง
ค่ะ
ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมได้อย่างเต็มที่ครับ
คือความตั้งใจที่จะพัฒนาไม่ได้ก่อให้เกิดการประนีประนอมในคุณภาพและมาตรฐานในการที่จะพิจารณานะคะท่านธวรัตน์ค่ะมีอะไรที่อยากจะฝากเอาไว้คะ
คำสั่ง คสชทั้งฉบับที่สามและฉบับที่สี่เนี่ยเป็นกลไกสำคัญที่จะทำให้เกิดการความมั่นคงด้านพลังงานนะครับเพราะประเทศไทยเองยังมีความต้องการที่จะต้องการใช้ไฟฟ้าน้ำมันและก๊าซ
ค่ะ
ในทุกรูปแบบอยู่อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นการที่การประกาศยกเว้นผังเมืองเนี่ยไม่ได้แปลว่ายกเว้นทุกอย่าง
อืม
นะครับกฎระเบียบอื่นที่เป็น กฎระเบียบเฉพาะในเรื่องนั้นๆเนี่ยยังดำเนินการอยู่อย่างเข้มข้นนะครับอย่างที่ท่านอธิบดีทั้งสองท่านได้เรียนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อมระเบียบที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานความปลอดภัยแล้วก็มาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบต่อชุมชนเนี่ยยังดำเนินการอย่างเข้มข้น
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนพลังงานเองก็ให้การยืนยันครับถ้าเป็นโรงไฟฟ้าขนาดที่ใหญ่เกินกว่าสิบเมกะวัตต์จะต้องดำเนินการตามข้อกำหนดให้จัดทำ อี เอช ไอ อี ไอ เอ หรือ อี เอช ไอ เอ ผู้ประกอบการที่จะต้องดำเนินการก็ต้องดำเนินการตามนั้นครับส่วนพลังงานทดแทนเนี่ยก็ถือว่าเป็นมิติใหม่เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะอยากจะให้
อืม
เทคโนโลยีเนี่ยเหมาะสมกับศักยภาพเชิงพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นคำสั่งที่สี่เนี่ยก็จะเป็นกลไกที่จะช่วยเกื้อหนุนทำให้เกิดการใช้พลังงานทดแทนอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ อืมค่ะ ดังนั้นวันนี้ชัดเจนนะคะว่าสิ่งที่รัฐบาลนั้นเดินหน้าโดยเฉพาะการพัฒนาในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนั้นต้องมองให้เห็นภาพในทุกๆมิตินะคะคือเป็นความมั่นคงความมั่งคั่งแล้วก็เป็นความยั่งยืนด้วยดังนั้นได้ฟังจากแขกรับเชิญทั้งสี่ท่านนะคะวันนี้คงจะได้เข้าใจในวัตถุประสงค์แล้วก็เจตนารมณ์รวมถึงแนวทางในการปฏิบัติของทุกภาคส่วนด้วยค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งสี่ท่านนะคะ ค่ะเวลาของเดินหน้าประเทศไทยแล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ